สี่สิบ ภิกษุณีพระอรหันต์ลำดับที่ยี่สิบเอ็ด พระธัมมาเถรี ภิกษุณีผู้บรรลุธรรมเพราะความชราเนาะ คีจิเตอร์สคามือธัมมาเถรีสคามือเลออโพลตยาเลออาตาปราเนาะ เอาไว้สุขะเตอไปปักซาอยู่ก่อนมาเพื่อเท่าไว้ได้คาเนี่ยเนาะ เอาไว้สคามือธัมมาเถรีเนี่ยเอาไว้กเตอเอาไว้ได้เลอ กรุงสาวัตถีเนาะเอาไว้เอาไว้ได้เลยก่อนตลาดจอป่าที่ข้อมาเนาะ ตือเลอเอาไว้มึกหนอบรออมอปาเนี่ยจะเนี่ยไม่ได้อวาดกาเนาะ จะเนี่ยอวาดกาเลอเอาไว้ ฐานะเหมาะสมกันเนาะเลอ อ่าตาโอตาโชเอาไว้กโลเจโอไปสอนเราสาจารย์มอเนาะเอาไว้ โอไว้ได้ดาวะเนาะโอได้ดาวะเลคิลอนเนี่ยไว้กันหน้าว่าปักษาอยู่หอตยาเนี่ยเอาไว้บุษาเลการอตาบอเนาะเอาไว้บุษาเลการอตาบอ ไว้บุษาเลการอตาบอเนี่ยเอาไว้คือเอาวะวะเต เนาะ เอาวะเตการอตาบอแล้วเดี๋ยวไว้โอ้ตื่นเลิกขี่มาเอาวะ ตีได้คือมาเนาะเอาวะตีลอนเนี่ยเลิกขี่เนี่ยเอาไว้เลยกาบากีตาบอเนาะเอาไว้การตาบอลเนี่ยเอาไว้ชินเนาะวิปัสสนาเวลามาๆเนาะเนี่ย เนาะไว้ชินเนาะวิปัสสนามาๆเนาะ ตอนเนี่ยเมื่อตนีเอาไว้แหล่ดอโซ เอาไว้แหล่ดอโซเนี่ยเอาไว้หากีกันได้แล้วเพียเนี่ยเอาไว้หลอกขี้เบียเนาะ ตาเนี่ยกาวตาบอลเลตาบอลเลย นบ้าหาไว้แต่บอลนอถออย่างนี้มั้งเนาะ เอาไว้หาบอลนอถอไว้ล้อขี้เบียเนาะ ล้อขี้เบียรอดูดูเราไว้เปิดโซ่เราดูไว้ กิชินหน่อยแล้วรอกิชั่วโมงไว้ได้ตาพ่อเนาะ ตาพ่อเราไว้โตมาคันขานี่เนาะ มาโตมา ตลกกาบาตาบอลเนี่ยสาบาเนาะ สาบาเราเนี่ยเออตันสาบาเราตันรีโอปอโรบาเนาะก็เลยสาใจก่อกันเรายาที่จานี่เนาะ แล้วคนเนี่ยไว้ชั่วโมงยามเราเนี่ยไว้ชิ้นเนาะชิ้นเนาะเราเนี่ยอาสาเรา บาเราเดือไว้นี่ปาเวดายาฮันดาเนาะ แต่เราเว้นนี่ยาฮันดาเราไว้เตะเราได้ ว่าถ้าเรา ทุพพลภาพแต่เราทุพพลภาพเนี่ยแก บุกเราก็บางอย่างเลยอ่ะ ตะเลเปล่าเนาะบางอย่างเลยอ่ะ บุกพิการเนาะทุพพลภาพเนี่ยเนาะ เอาไว้บางอย่างเลย ก็เลยท่อหาหล่อแต่ย่อหรอบ้าเนาะทุพพลภาพนี่จะนี่ โม่เพื่อนเนี่ยตะหนอมีไก่สันเนาะถือไม้เท้าเที่ยวบิณฑบาตเนาะโม่เพื่อนตะหนอหลอนมาจอดบอนนอถอ เนาะจอบอนนอถอหัดดอโซเดี๋ยวบอนนอถอนึกว่า นึกว่าเนี่ยตากอนเนี่ย ตาพ่อนตะหม้อเนี่ยเนาะ คุยแต่ละคุยแต่ละมาเนาะเว้ย เอาคนนี้ สคำมือธรรมะเทรีเนี่ยเนาะเอาไว้ตับเพื่อนกันเต้เนาะเอาไว้ชั่วโมงเราไว้ได้เลย โม่เพื่อนตะกร้อยตะกี้บ้าไม่เที่ยงไม่งามเนาะเอาเพื่อนเกลือว่าเอาเกตทับข้ออนัตตา อนัตตาเนี่ยจะมีตาบ้าเนาะมีเด้อ တမီတာဘာတာမီတီလောဝအော်တော့ပဲဒူလကိုကောတဲ့မောဘကလောနော်မေမေလေဝခရီဖို့တော့အဝဲအမာဝဒလာလူလာနော်မေမေဝဘာစောခါတော့ကူရနေကြာရနေနော်အဝဲကိချုံမောရလမောကတကလောနေတကေဘာနော်ဂကလတော့ဘာအကဲဒုက္ခအကဲအနတ္တနော်အခေါ်စနေအဝဲချုံမောရကြံလို့အဝဲကဲတော့မယဟန္တာနော်တခမတယံဩတကြက်ပြီးတော့နော် အခုစနေဘာတမ်လူဒါလေယယနခပါအမဘူလလီမေလศาสนาเนาะเลิกพิยาบุญเนาะอนุโมทนาบุญสาธุครับ